ครับ สวัสดีครับ อ่า คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของจิตเดิมแท้นะครับ อ่า หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้นะครับ จิตเดิมแท้นะครับ จิตเดิมแท้ประภัสสรนะครับ อ่า แต่ว่าเศร้าหมองด้วยกิเลสจรมานะครับ อ่า แต่ถ้าเราไปดูในพระไตรปิฎกเนี่ย คำว่าจิตเดิมแท้เนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มี แต่ก็จะมีอยู่พระสูตรหนึ่งนะครับ แสดงคล้ายๆกันแหละนะครับ อ่า ผมยกมาให้ดูนะครับ อันนี้อยู่ใน พระสุตตันตปิฎกนะครับ อังคุตตรนิกายนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เผื่อใครสนใจเข้าไปอ่านนะครับ อ่า มาดูเนื้อความจริงๆที่แสดงอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ อ่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย จิตนี้ผุดผ่อง แต่ว่าจิตนั้นแลเศร้าหมองแล้วด้วยอุปกิเลสที่จรมา อ่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ย่อมจะไม่ทราบจิตนั้นตามความเป็นจริง ฉะนั้นเราจึงกล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมไม่มีการอบรมจิต อ่า นะครับ อ่า มีต่ออีกนะครับ ดูกราภิกษุทั้งหลาย จิตนี้ผุดผ่อง และจิตนั้นแลพ้นวิเศษแล้วจากอุปกิเลสที่จรมา พระอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมทราบจิตนั้นตามความเป็นจริง ฉะนั้นเราจึงกล่าวว่าพระอริยสาวกผู้ได้สดับ ย่อมมีการอบรมจิตนะครับ อ่า ถ้าดูจากในพระสูตรนี้ อ่า wording คล้ายๆกัน แต่ว่าไม่มีการใช้คำว่าจิตเดิมแท้นะครับ ดังนั้นคำว่าจิตเดิมแท้เนี่ย อาจจะมีการแปลกันในบางนิกายบางกลุ่มนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดกันไปได้นะครับ หรือเราลองอ่านจากพระสูตรนี้นะครับ แล้วลองตีความกันดูนะครับ อ่า ดูกราภิกษุทั้งหลายจิตนี้ผุดผ่องนะ แต่ว่าจิตนั้นแลเศร้าหมองแล้วด้วยอุปกิเลสที่จรมานะครับ อ่า ถ้าเราอ่านพระสูตรนี้แล้วลองลองตีความมันก่อน อ่า ตีความกันโดยไม่อ่านอรรถกถาเนี่ยนะครับ ลองตีความมันเองเนี่ย อ่า เข้าใจว่ายังไง อ่า บางคนก็อาจจะเข้าใจว่าเดิมเรามาเนี่ยเราเกิดมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราเป็นเราบริสุทธิ์ก็ได้นะ แรกเกิดมาเนี่ยบริสุทธิ์นะครับ อ่า พอแล้วก็มีกิเลสขึ้นเกิดขึ้นมาทีหลังนะ ก็บางคนก็แปลเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือบางคน แปลไปถึงขนาดว่าเดิมเนี่ยเราเป็นบริสุทธิ์มาก่อนตั้งแต่ภพชาติไหนไม่รู้นะครับ แล้วก็ มีกิเลสมานะครับ แล้วก็มีการต้องปฏิบัติเพื่อที่จะกลับไปบริสุทธิ์อีกครั้ง อย่างนี้ก็มีนะครับ อันนี้อาจจะเป็นคล้ายๆบางนิกายอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามัน มันมีความคิดเห็นคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ถ้าเป็นว่าเข้าใจว่าเป็นจิตเดิมแท้เนี่ย ผุดพองเนี่ย ถ้าไปดูบาลีเนี่ยตรงนี้ใช้คำว่า ประภัสลังนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือประภัสสรนั่นแหละนะครับ อ่า มันก็มีความเข้าใจผิดกันไปได้นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูกันว่า จริงๆแล้วเนี่ยพระสูตรเนี้ย ที่พระเจ้าแสดงเนี่ย ท่านหมายถึงอะไรนะครับเราก็ต้องไปดูที่อรรถกถานะครับ อ่านี่ที่ผมยกมาเป็นฉบับหลวงนะครับอ่าถ้าเราไปดูฉบับของมจรเนี่ย จะมีเขียนไว้ข้างล่างนะครับ อ่าจิตนี้ผุดผ่องเนี่ย จิตในที่นี้มีเขียนไว้นะจิตในที่นี้หมายถึงภวังคจิต คือจิตที่เป็นพื้นอยู่นะครับระหว่างปฏิสนธิกับจุติจิตนะ หมายถึงภวังคจิตนะครับ อันนี้เขียนอธิบายไว้นิดหนึ่งแต่ถ้าไปดูในอรรถกถานะครับ อรรถกถาสูตรที่เก้านะครับ บทว่าประภัสสรังได้แก่ขาวคือบริสุทธิ์นะ บทว่าจิตตัง ได้แก่ภวังคจิตนะเพราะฉะนั้น จิตที่ประภัสสรเนี่ยหรือจิตที่ผุดพองเนี่ย คือภวังคจิตนะครับ ทีนี้ แล้วภวังคจิตเป็นยังไงนะ เราไปดูกันว่าภวังคจิตเนี่ย ผุดผ่องประภัสสรจริงไหมนะครับ เรามาดูแผนที่กันก่อนนะครับ ภวังคจิตนะ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับภวังคจิตนี่มีสิบเก้าประเภทนะครับ สำหรับมนุษย์เราเนี่ย มีภวังคจิตได้เก้าแบบนะครับ แล้วแต่คนนะครับ ในส่วนของภวังคจิตนั้นนะ ไม่ได้เป็นกุศลนะไม่ได้เป็นอกุศล แต่เป็นวิบากนะครับเป็นผลของกุศลนะครับถ้าเกิดอยู่ในภพภูมิมนุษย์หรือเทวดาเนี่ย ภวังคจิตนั้นเป็นผลของกุศลที่ทำมานะครับ หรือว่า ถ้าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือมหาวิบากจิตนะครับ ตรงนี้เป็นจิตที่เป็นผลของบุญนะครับ ทำให้นำเกิดในอัตภาพของมนุษย์หรือเทวดานะครับถ้าเป็นจิตแรกที่เกิดในภพภูมิของมนุษย์หรือเทวดาจิตนั้นก็ชื่อว่า ปฏิสนธิจิตนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นจิตต่อมาเนี่ย เขาไม่เรียกปฏิสนธิจิตแล้วเขาเรียกภวังคจิตนะครับแต่ว่าลักษณะของจิตเนี่ยเหมือนกันนะครับปฏิสนธิจิตกับภวังคจิตของ แต่ละบุคคลนะนะ เป็นจิตชนิดเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าเรียกชื่อต่างกันนะครับก็คือเป็นมหาวิบากจิตนั่นแหละนะครับ สำหรับมนุษย์หรือเทวดาเนี่ยก็จะมีภวังค์เก้าประเภทนะครับ ก็คือมหาวิบากจิตแปดนี่แหละก็คืออยู่ในกลุ่มนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งเป็นประเภทที่เป็นอเหตุกะปฏิสนธินะครับ นั่นก็คืออุเบกขาสันติรณกุศลวิบากนะครับ พวกนี้ก็อาจจะ คุณภาพด้อยกว่าบุคคลทั่วไปนะครับ ก็ถ้าบ้าใบ้บอดหนวกตั้งแต่กำเนิดพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นอเหตุกะปฏิสนธิ อ่าฉะนั้น ถ้าเป็นมนุษย์หรือเทวดาก็จะมีเก้าประเภทนี้นะครับ อ่าหรือถ้าเป็นปฏิสนธิในอบายภูมิก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ อันนั้นก็จะเป็นผลของอกุศลกรรมผลของบาปนะครับทำให้เกิดปฏิสนธิในอบายภูมินะครับแล้วก็อัตภาพนั้นก็จะได้ภวังค์ที่เป็นประเภทของอบายภูมินั้นนะครับ เราดูแผนที่เนี่ยเราเห็นแล้วนะครับ กุศลเนี่ยเป็นผลให้เกิด ภวังคจิตนะครับภวังคจิตเนี่ยเป็นวิบากจิตนะครับเป็นผลของบุญนะครับ อ่าทีนี้มาดูกันว่ามันผุดผ่องประภัสสรไหมนะครับ มาดูกันในแบบจำลองจิตเจตสิกของอาจารย์ระวีภาวิไลนะครับ อ่าแปดประเภทอันนี้เป็นมหาวิบากแปดนะครับก็เป็นภวังค์ของ มนุษย์นะครับหรือเทวดานะครับที่ปฏิสนธิเป็นแบบทวิเหตุหรือติเหตุนะครับ อ่าสีเหลืองอ่ากลุ่มสีเหลืองสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเนี่ย เกิดกับจิตทุกประเภทอยู่แล้วนะครับอันนี้มีนะครับ สีเหลืองนี่มีเหมือนกันหมดนะครับจิตจะเป็นกุศลเป็นอกุศลจะเป็นวิบากก็ต้องมีกลุ่มสีเหลืองนะครับ อ่านี้มาดูกลุ่มสีน้ำเงินนะ เป็นปกิณกะเจตสิกนะครับอ่าเจตสิกประเภทนี้ อ่าประกอบกับจิตที่เป็นกุศลก็ได้อกุศลก็ได้นะครับแล้วอัพยากตะก็ได้ อ่าถ้าเป็นวิบากจิตเนี่ยไม่ใช่ทั้งกุศลนะอกุศลแต่เป็นผลนะครับเป็นวิบากนะครับ ก็มีปกิณกะเจตสิกเข้าประกอบนะครับ อ่าแต่จะมีข้อแตกต่างกันนิดนึงนะครับ แบบที่ห้า หก เจ็ด แปดนะ หายไปอันหนึ่งนะครับหายปิติเจตสิกนะครับ อ่าก็คือปฏิสนธิแบบที่เป็นอุเบกขานะครับ นั่นก็เกิดจากการทำบุญ ที่อ่ามันไม่มีปิตินะครับ นั้นบุญที่ทำกุศลแบบไม่มีปิติจิตใจไม่ได้มีโสมนัสในเวลามันส่งผลนำเกิดเนี่ย มันก็นำเกิดเป็นวิบากจิตที่ไม่มีไม่มีปิตินะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านเนี่ยก็ให้สังเกตนะครับบางคนเนี่ย พื้นจิตเขายิ้มง่ายเงี้ย อันนี้ก็น่าจะมาจากปฏิสนธิเป็นแบบโสมนัสนะครับบางคนเนี่ย หน้าตาจะเฉยๆหน่อยยิ้มยากหน่อยนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าปฏิสนธิมาแบบเป็น อุเบกขานะครับ อ่าแล้วก็มีอะไรอีกนะครับ กลุ่มสีเขียวนะครับ กลุ่มสีเขียวนี้เป็นเจตสิกที่สวยงามนะครับอ่าพวกอโลภะอโทสะสติพวกนี้นะครับหรือว่าปัญญานะครับ คนที่ปฏิสนธิมาแบบติเหตุเนี่ย มีทั้งอโลภะอโทสะอโมหะนะครับอโลภะอโทสะเนี่ยอยู่ใน โสภณสาธารณเจตสิกนะครับเป็นกลุ่มแรกนะครับ งั้นถ้า ต้องมีทั้งหมดนะครับสีเขียวกลุ่มแรกนะครับ อ่าแล้วก็ ที่ต่างกันเนี่ยก็จะมีกลุ่มสุดท้ายนะครับ อ่ากลุ่มที่เป็นปัญญาเจตสิกนะครับงั้นบางคนเนี่ยปฏิสนธิมาเนี่ย ภวังค์เป็นแบบ ปฏิสนธิเนี่ยเป็นประเภทมีติเหตุนะครับ มีปัญญานะครับอ่าก็มีเหตุสามครบนะโลภะโทสะอโมหะนะครับอโมหะเนี่ยคือปัญญานะครับ บางคนเนี่ยปฏิสนธิมาแบบไม่มีปัญญาก็มีมีแค่เหตุสองนะครับ อ่าตรงนี้ก็แตกต่างกันนะครับ ส่วนที่เหมือนกันเนี่ย ก็คือเจตสิกที่เป็นกลุ่มที่ไม่สวยงามเนี่ยไม่เข้าเลยนะครับกลุ่มที่เป็นโมหะโลภะโทสะพวกนี้ หรือเป็นทิถินนะมิทะวิจิกิจฉานิวรณ์พวกนี้ กลุ่มด้านล่างเนี่ยไม่มีเข้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภวังคจิตเนี่ย ไม่มีเลยไม่มีกิเลสเลยนะครับภวังคจิตขณะที่ภวังคจิตเกิดขึ้นเนี่ย โลภะโทสะโมหะไม่มีเลยนะครับ อ่านั้นถึงเรียกว่าจิตภวังคจิตเนี่ยเป็นจิตที่ ผุดผ่องอ่าหรือว่าประภัสสรนะครับ อ่าถ้าเราสังเกตง่ายๆนะทุกคนเนี่ยภวังคจิตต้องเกิดนะครับเกิดตอนไหน เกิดตอนหลับสนิทนะครับ หลับสนิทไม่ฝันเนี่ยภวังคจิตเกิดอ่าเกิดแน่นอนแล้วเกิดเนี่ยเกิดดับสืบต่อกันไปเลยนะครับคือจิตไม่ขึ้นวิถีนั่นแหละนะไม่รับไม่รับรู้อารมณ์ภายนอกเนี่ยทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยไม่รับรู้เลยนะครับยุงกัดก็ไม่รู้เรื่องนะครับเสียงดังก็ไม่ได้ยินนะครับ อ่าแสดงว่าตอนนั้นน่ะ ภวังคจิตเกิดอยู่นะครับหลับสนิทนะครับตรงนั้นน่ะคือภวังคจิตนะครับ อ่าหรือถ้าสังเกตง่ายๆอีกอย่างก็ เวลาเราเพิ่งตื่นมาจากการหลับดีๆเนี่ยเราจะสดชื่นนะนะเพราะว่าจิตมันลงภวังค์มานะครับ ไม่ได้มีกิเลสเลยนะครับ แต่พอขึ้นมาแล้วเนี่ยเริ่มมากระทบอารมณ์เนี่ย ตรงนี้ก็กิเลสจรมาแล้วได้แล้วนะครับ อ่าอันนี้เป็นภวังค์ของมนุษย์กับเทวดานะครับที่ปฏิสนธิเป็นแบบทวิเหตุหรือว่าติเหตุนะครับเหตุสองหรือเหตุสามนะครับ ถ้าเป็นภวังค์ของรูปภพเนี่ยหรืออรูปภพเนี่ยอันนั้นเขาเหตุสามแน่นอนนะครับ นั่นก็ประภัสสร คุณภาพเขาดีกว่าจิต ภวังค์ของมนุษย์แน่นอนนะครับ อ่าก็จะมีมนุษย์อีกประเภทหนึ่งนะครับ อ่าปฏิสนธิเป็นแบบอเหตุกะเนี่ยไม่มีเหตุเลย อ่าโลภะเหตุก็ไม่มีอ่าโทสะเหตุก็ไม่มี อ่าโมหะเหตุก็ไม่มีนะครับ อ่าจะเป็นยังไง อ่าพวกนี้จะเป็นปฏิสนธิด้วยจิตที่เป็น อุเบกขาสันติรณะนะครับ มีเจตสิกประกอบเข้าแค่สิบประเภทเท่านั้นเองนะครับ อ่ามีอะไรบ้างเนี่ยมาดูเทียบกับตรงนี้นะ สิบประเภทเนี่ย เขียวๆนี้ก็ไม่เข้าเลยนะครับ แดงๆข้างล่างก็ไม่เข้าเลยนะครับ จะมีเข้าแค่ตัวเหลืองๆสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดนะครับ แล้วก็มีตัวปกิณกะเนี่ยเข้าอีกสามนะครับ อ่ามีอะไรหายไปมั่งนะครับปิติไม่มีนะครับ เพราะเป็นอุเบกขาสันติรณะนะครับเป็นเป็นอุเบกขาปิติไม่มี ปกิณกะหกเนี่ยมีวิตกวิจารอธิโมกข์วิริยะปิติฉันทะ อ่าปิติไม่มีนะครับฉันทะไม่มี วิตกวิจารอธิโมกข์ วิริยะก็ไม่มีนะครับ หายไปสามนะครับ อ่าก็จะเหลือแค่ เหลือแค่วิตกวิจารกับอธิโมกข์นะครับ มีเจตสิกเข้าแค่สิบนะครับ อ่าแต่ถ้าเราดูเนี่ยประภัสสรไหม อกุศลก็ไม่มีเหมือนกันนะโทสะโลภะโมหะก็ไม่มีนะครับถึงแม้ว่าจิตที่เป็นสวยงามที่เป็น กลุ่มของอโลภะโทสะโมหะปัญญาอะไรพวกนี้ไม่มีนะแต่ว่า ไอ้ตัวที่เป็น กิเลสทั้งหลายเนี่ยก็ไม่เข้าเหมือนกันสีแดงๆก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเข้าแค่ตัวเหลืองๆกับน้ำเงินเท่านั้นนะครับ อ่ามันก็ภวังค์ของเขาก็ไม่มีกิเลสเหมือนกันนะครับ หรือถ้าไปดูภวังค์ของ กลุ่มที่เป็น เกิดในอบายภูมิเนี่ย สัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานเนี่ย ก็จะมีเจตสิกเข้าสิบเหมือนกันนะครับ เจตสิกในกลุ่มที่เป็น โลภะโทสะโมหะ ก็ไม่มีเหมือนกันไม่เข้าเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าอันหนึ่งเนี่ยเป็นผลของกุศล นะนำเกิดใน ภพภูมิมนุษย์นะแต่ว่า อาจจะบกพร่องหน่อยนะครับหรือว่าคุณภาพจิตสู้คนที่เป็น เหตุสองหรือเหตุสามไม่ได้นะครับ ส่วนอีกงานหนึ่งเนี่ย เป็นผลของอกุศลนะครับเกิดในอบายภูมินะครับ ทำให้เป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน ก็มีเจตสิกเข้าสิบเหมือนกันนะครับ และที่เหมือนกันก็คือกลุ่มที่เป็นกิเลสก็ไม่มีเหมือนกันนะภวังค์ของเขาเนี่ย ก็ไม่มีกิเลสเหมือนกันนะครับ จะเรียกว่าผุดผ่องก็ได้เหมือนกันแหละนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีกิเลสเข้านะครับ เพราะฉะนั้นเราสรุปได้ว่า จิตที่ประภัสสรในพระสูตรนี้นะครับ จริงๆจะเรียกว่าจิตเดิมแท้ก็อาจจะไม่ไม่ควรเรียกนะครับถ้าเรียกแล้วอาจจะสับสนนะครับ จิตประภัสสรหรือจิตผุดผ่องในที่นี้นะครับ หมายถึงภวังคจิตนะครับ แล้วก็ เรามาอ่านต่อกันนิดนึงนะครับเราจะได้ความรู้นะ ท่านแสดงไว้ว่า จิตนี้ผุดผ่องนะครับประภัสสรแต่ว่าจิตนั้นแลเศร้าหมองแล้วด้วยอุปกิเลสที่จรมานะครับ เพราะฉะนั้นปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเนี่ยจะมีไหม จิตที่ผุดผ่องเนี้ยนะครับ มีนะครับมีเหมือนกันภวังคจิตเนี่ยมีกับทุกคนนะครับสัตว์เดรัจฉานก็มีภวังค์นะครับ มีเหมือนกันแต่ว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเนี่ยก็จะไม่ทราบจิตนั้นตามความเป็นจริงนะครับ และก็ไม่มีการอบรมจิตนะครับ สุดท้ายเป็นยังไง ก็วนเวียนอยู่กับกิเลสนั่นแหละสุด พอจิตมันมันผุดผ่องก็จริงเวลาเวลามันอยู่ในภวังค์เนี่ยนะครับแต่พอมันขึ้นวิถีมาเนี่ยกระทบอารมณ์เนี่ย มันก็เกิดอกุศลมันก็เกิดกิเลสได้นะครับ กิเลสก็จรมานะครับก็เศร้าหมองนะครับ ฉะนั้นปุถุชนผู้ไม่สดับเนี่ย ก็ไม่มีการอบรมจิตไม่มีการพัฒนานะครับ แต่ถ้าเป็นอีกวรรคหนึ่งนะแสดงไว้นะครับ ดูกราภิกษุทั้งหลายจิตนี้ผุดผ่อง และจิตนั้นแลพ้นวิเศษแล้ว จากอุปกิเลสที่จรมา พระอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมทราบจิตนั้นตามความเป็นจริง ฉะนั้นเราจึงทราบว่า พระอริยสาวกผู้ได้สดับ ย่อมมีการอบรมจิตนะครับ ต่างกันตรงนี้นะครับ มันก็ผุดผ่องเหมือนกันภวังค์ก็ผุดผ่องเหมือนกันแต่ว่าเมื่อมีการอบรมจิตแล้วเนี่ย มีการเจริญกุศลมีการประหารกุศลตรงนี้ก็คือการภาวนามีการอบรมจิตแล้วนะครับ ต่างกันตรงนี้นะครับแล้วก็พ้นวิเศษนะครับ สามารถที่พ้นจากกิเลสได้นะครับเพราะฉะนั้นพระอริยสาวกทั้งหลายเนี่ยท่านมีการผ่านกิเลสไปแล้วนะครับ แตกต่างจากปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนะครับ คลิปนี้ก็มาพูดเรื่องจิต ประภัสสรไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ